สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณเจอผู้ชายที่มีลักษณะนิสัยแบบนี้แล้วหรือยัง ผู้ชายที่คุณควรจะใช้ชีวิตคู่ด้วยแล้วก็แต่งงานด้วย เขาจะมีลักษณะนิสัยอย่างนี้ค่ะ เขาจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำแล้วก็สามารถที่จะรู้ได้ว่าสิ่งไหนดี สิ่งไหนไม่ดี สิ่งไหนที่ทำให้คุณสามารถพัฒนาตัวเองได้ เขาจะเป็นคนที่คอยสอนคุณหรือว่าบอกคุณ หรือว่าคอยตักเตือนคุณได้ว่าสิ่งนี้ไม่ไม่ควรทำ สิ่งนี้ควรทำ ซึ่งบางครั้งเราจะไม่รู้ตัวเองค่ะว่าเราทำสิ่งที่ควรจะทำหรือไม่ หรือว่าการตัดสินใจของเรานั้นถูกต้องหรือไม่ แต่เขาเป็นคนหนึ่งที่สามารถให้คำแนะนำแล้วก็คอยตักเตือน แล้วก็คอยสั่งสอนเราได้ค่ะ ผู้หญิงจะต้องการผู้ชายที่มีความอบอุ่น ก็คือผู้ชายที่ให้ความรักเอาใจใส่ แล้วก็ผู้ชายอีกแบบก็คือที่สามารถสั่งสอนเราได้ค่ะ อาจจะฟังดูแรงหน่อยว่ามาสั่งสอนหรือว่าเผด็จการหรือว่าเขาเป็นคนที่มีนิสัย เห็นตัวเองหรือว่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางหรือเปล่า แต่ว่าถ้าผู้ชายที่เขามีความคิดที่เขามีการศึกษาที่เขารู้ว่าเขาจะต้องทำยังไงกับคนที่เขารัก เขาจะไม่ใช้ตัวเองเป็นศูนย์กลางค่ะ เขาจะทำสิ่งนั้น เขาจะกล่าวตักเตือนคุณด้วยความรัก ซึ่งในบางครั้งเราอาจจะไม่พอใจ เราจะรู้สึกไม่ดี เราจะรู้สึกว่าทำไมเขาถึงพูดกับเราแบบนี้ ทำไมเขาถึงอ่าไม่พูดกับเราดีๆ แต่คุณต้องมองลึกๆไปถึงเหตุผลทำไมเขาถึงทำแบบนั้น ทำไมเขาถึงสั่งสอนเรา ทำไมเขาถึงบอกเราตรงๆว่าเขาไม่ชอบสิ่งนี้ สิ่งนี้ไม่น่าจะควรทำนะ คุณควรปรับปรุง คุณควรแก้ไขสิ่งนี้สิ่งนี้ ซึ่งนั่นจะทำให้เรามองเขาในอีกแบบหนึ่งคือ เขาเป็นที่พึ่งของเราได้ เขาเป็นผู้นำของเราได้ เขาสามารถสั่งสอนแล้วก็ ทำให้เราพัฒนาตัวเอง ทำให้เรากลายเป็นคนที่ดีขึ้นได้ ในเริ่มต้นเราอาจจะรู้สึกอึดอัด เราอาจจะรู้สึกว่าเราโดน จำกัดอิสรภาพหรือว่าอะไรก็แล้วแต่โดนบังคับ รู้สึกเหมือนเขาเป็นเผด็จการ แต่เราต้องคิดดีๆว่าสิ่งที่เขาพูดหรือสิ่งที่เขาสอนเรา นั้นเป็นประโยชน์กับตัวเรา มัน มันส่งผลดีกับเราไหม ไม่ใช่ว่าผู้ชายบางคนอาจจะเป็นนิสัยคือเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่คุณต้องทำแบบนั้น คุณต้องทำแบบนี้ คุณต้องทำอย่างที่ฉันพูด แต่ผู้ชายที่มีความเป็นผู้นำแล้วก็สามารถสอนเราได้ เป็นผู้ชายที่รับฟังเหตุผลของเราด้วยค่ะ เขาจะรับฟังว่าความคิดของคุณเป็นอย่างไร แล้วความคิดของเขาเป็นแบบไหน แล้วเขาจะอธิบายให้เราฟังว่า แบบนี้มันควรจะดีกว่าไหม แบบนี้มันควรจะดีกว่าไหม ค่ะ นี่คือหนึ่งสิ่ง หนึ่งลักษณะนิสัยของผู้ชาย หากคุณมีคนคนนั้นใกล้ๆตัวคุณ หรือคุณกำลังเจออยู่ในตอนนี้ อย่าปล่อยให้เขาหลุดมือค่ะ แต่มันจะขัดใจคุณนิดหนึ่ง เพราะมันจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดในตอนแรก เพราะการที่ใครบางคนมาบอกในสิ่งที่เราทำไม่ดีในมาบอกในสิ่งที่เราทำผิดพลาด เราจะรู้สึกไม่ชอบใจอยู่แล้ว โดยปกตินิสัยของมนุษย์ คือหากเราโดนตำหนิ หากเราโดนว่ากล่าวตักเตือน เราจะรู้สึกไม่พอใจ แต่ถ้าเราเป็นคนที่เปิดใจ รับฟังเหตุผล แล้วก็รับฟังทุกอย่าง เป็นคนที่อยากพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น เราจะเปิดใจรับฟังเขา แล้วเราจะรู้สึกว่าขอบคุณเขา ขอบคุณที่มีเขาข้างๆ ขอบคุณที่เขาคอย support เรา คอยตักเตือนเรา แต่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากฟังความคิดเห็นหรือว่าคำว่ากล่าวตักเตือนจากคนที่คุณรัก นั่นคุณอาจจะไม่คู่ควรกับเขาแทนค่ะ แต่คุณต้องดูดีๆนะคะ ว่าไม่ใช่ผู้ชายที่เผด็จการหรือว่ามองตัวเองเป็นศูนย์กลาง ซึ่งเราต้องชั่งดีๆว่าการที่เขาบอกเรานั้นคือสิ่งที่เขาต้องการเพราะว่าเขาใช้อารมณ์ของเขา ไม่ได้มีเหตุผลไม่ได้ทำให้เราเป็นคนดีขึ้น ไม่ได้มีประโยชน์กับตัวเราเลย เพื่อผลประโยชน์ของเขาล้วนๆ อันนั้นก็คือคนละเรื่องเลยค่ะ คุณต้องดูดีๆค่ะ ว่าผู้ชายคนนั้นเขาทำเพื่อเรา เขาอยากให้เราปรับปรุง เขาอยากให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นหรือเปล่า ถ้าผู้ชายที่คุณคบด้วยมีสิ่งนี้ คุณรักษาเขาไว้ให้ดีๆค่ะ แต่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งลักษณะที่ผู้ชายที่ควรคบ แต่ว่าไม่ใช่ข้อนี้ข้อเดียวนะคะ เพราะบางครั้งมันอาจจะเป็นช่วงโปรโมชั่น มันอาจจะเป็นช่วงที่เขาต้องการทำให้เรารู้สึกว่าคนนี้แหละคือผู้นำ คนนี้แหละคือคนที่เราอยากฝากชีวิตไว้ด้วยตลอดชีวิต คนที่สามารถเป็นพ่อของลูกได้ เขาตัดสินใจแทนเราได้ทุกอย่าง หรือว่าเมื่อเรามีปัญหา เขารู้ปัญหาของเราด้วย เขาอยากที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ปัญหานั้นกับเรา ไม่ใช่ปล่อยให้เราหาทางออกได้ด้วยตัวเอง ก็เรื่องของคุณ คุณจัดการปัญหาของคุณไปเลย ซึ่งบางครั้งเรามองไม่เห็นปัญหานั้นค่ะ เมื่อเราจัดการคนเดียว แต่ถ้ามีอีกหนึ่งคน มีอีกหนึ่งสมอง มีอีกหนึ่งกำลังใจ ให้คอยอมีคำแนะนำ ให้คอยปรับปรุงแก้ไข นั่นมันเป็น ครอบครัว นั่นมันคือ partner มันคือชีวิตคู่ การที่เราอยู่ด้วยกันคอยตักเตือนกัน แม้ว่านั่นมันจะทำให้เรารู้สึกแย่ในช่วงแรก เพราะว่าเขาอาจจะพูดตรงๆกับเรา ซึ่งผู้ชายบางคนไม่ได้มีวาทะหรือว่าคำพูดที่สามารถทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่า มันไม่แข็งกระด้าง มันไม่ได้รู้สึก ผู้หญิงรู้สึกแย่รู้สึกเสียน้ำใจ บางครั้งผู้ชายเขาไม่รู้ตัวค่ะ ว่าที่เขาพูดไปมันทำร้ายจิตใจของผู้หญิง แต่เราสามารถบอกเขาได้ค่ะ เพราะบางครั้งเขาทำด้วยความจริงใจ เขาทำด้วยความอยากให้เราพัฒนา แต่ว่าบางครั้งผู้หญิงก็คือมีความ อารมณ์รู้สึกว่าทำไมเขาต้องพูดแบบนี้ ทำไมเขาไม่รักษาน้ำใจเราเลย คือคุณรับฟังสิ่งที่เขาพูดก่อน แล้วคุณนำไปปรับแล้วก็ใช้ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าฉันรับไม่ได้แบบนี้คือมันรุนแรง มันคือทำลายความรู้สึกกันมาก ด้วยคำพูด ด้วย กริยาวาจา คือคุณควรบอกเขาค่ะ บางครั้งผู้ชายเขาไม่ได้รู้ทุกเรื่อง เขาไม่ได้มีความอ่อนไหวกับคำพูดเหมือนผู้หญิงค่ะ คุณต้องบอกเขาว่าฉันไม่ชอบที่คุณพูดแบบนี้ ฉันรู้สึกไม่ดี คุณสามารถเปลี่ยนให้ได้ไหม คุณสามารถ พูดให้มันซอฟต์ลง ให้มันเบาลง ให้มัน ฟังดูสบายหู หรือว่ายังไงก็แล้วแต่ที่คุณฟังแล้วคุณรู้สึกดี เพราะว่าถ้าเขา อยากให้คุณพัฒนาขึ้น หรือว่าทำให้คุณได้ เขาก็จะทำให้คุณค่ะ ถ้าอย่างนี้ก็คือผู้ชายที่คุณควรจะแต่งงานด้วย แล้วก็เป็นอีกหนึ่งลักษณะที่คุณควรเจอในชีวิต ขอบคุณค่ะ